สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำและสาธิต Amanda Payroll ที่มี Option ส่งสลิปเงินเดือนผ่านอีเมลให้กับพนักงานนะคะ สำหรับเวอร์ชันที่ส่งสลิปได้จะมีต่อท้ายด้วย อี เอ็ม แบบนี้นะคะ และที่ข้อมูลประวัติพนักงานจะต้องมีอีเมลส่วนตัวแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับเวอร์ชันที่ส่งสลิปผ่านอีเมลได้ก็จะมีแถบส่งสลิปทางอีเมลแบบนี้มาให้นะคะ เราก็ตั้งค่าหัวข้อเพิ่มเติม แล้วก็ป้อนรายละเอียดที่จะส่งในอีเมลไว้ที่นี่ค่ะ ข้อความตรงนี้จะส่งไปให้กับทุกคนนะคะ หากจะระบุเดือนในการส่งแบบนี้ ผู้ใช้ต้องมาเปลี่ยนเองทุกเดือนนะคะ แล้วอย่าลืมติ๊กส่งสลิปอีเมลตรงนี้ด้วยค่ะ ตั้งตรงนี้เสร็จแล้ว เราไปที่สลิปเงินเดือนพนักงานได้เลยนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ เมื่อเราเลือกส่งอีเมล ปุ่มนี้จะขึ้นเป็นอีเมลค่ะ เมื่อเราไม่เลือกปุ่มนี้จะเป็น พี ดี เอฟ นะคะ นั่นก็คือทุกคนจะถูก Export สลิปออกมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ค่ะ และส่งสลิปให้กับคนที่มีอีเมลนั่นเองค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรากดปุ่มส่งอีเมลได้เลยนะคะ เมื่อเรากดปุ่มส่งอีเมล เราต้องรอระบบ Export พี ดี เอฟ ไฟล์และส่งสลิปให้ครบกับทุกคนจนเสร็จนะคะ โปรแกรมจะค้างหน้าจอแบบนี้ไว้จนกว่าจะเสร็จสิ้นการส่งสลิปค่ะ เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จแล้ว เรามาดูสลิปที่อีเมลกันค่ะ รายละเอียดที่เราตั้งค่าไว้ที่โปรแกรมก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ขนาดหรือรูปแบบตัวอักษรอยู่ที่การตั้งค่าที่อีเมลนะคะ มาดูเอกสารแนบค่ะ รายละเอียดสลิปเงินเดือนจะแนบไฟล์มาแบบนี้นะคะ หากต้องการที่เป็นเวอร์ชันที่ใส่รหัสผ่าน พี ดี เอฟ ได้ด้วยก็มีเช่นเดียวกันค่ะ การใส่รหัสผ่านข้อมูลจะปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ต่อมามาดูที่โฟลเดอร์ Export ค่ะ ในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีสลิปเงินเดือนแบบ พี ดี เอฟ ของพนักงานรายเดือนทุกคนที่นี่นะคะ รูปแบบและหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบเดียวกันที่ส่งในอีเมลนะคะ ผู้ใช้สามารถโยนไฟล์สลิปนี้ให้กับพนักงานผ่าน ไลน์ หรือช่องทางอื่นๆได้นะคะ แต่ต้องทำเป็นแบบแมนนวลค่ะ การสาธิต Option การส่งสลิปผ่านอีเมลจบแล้วนะคะ หากต้องการดูคลิปอื่นๆ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ